สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับ เอ่อมื้อนี้ครับผม เอ่อ ฝนตกครับหมู่บ้านนี่ตั้งแต่บ่ายสาม ตอนนี้สี่โมงแลงของวันที่ยี่สิบผลเบิ่งเศร้า สิ่งที่เฮาที่ควรคิดถึงคือต้นที่เฮารักษาไว้แล้ว อย่าฟ้าวกรีดครับอย่าง ไปเบิ่งต้นนั้นก่อน สถานการณ์มันเป็นจั่งใดเพราะว่าครบรอบ เฮาสิได้ทาน่ะคือวันที่สิบเก้า แต่บัดนี้ผมคำนวณฝนเนาะคำนวณฟ้าคำนวณฝน ว่าฝนมันตกสิบเก้าคันผมไปทาน้ำน้ำยาเอ่อน้ำยามันสิสะล้างออก อาจสิบ่ได้ผลก็ได้ผมก็เลยข้ามมื้อมา มาวันวันพุธนะผมเซาอิหยังเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิไปเบิ่งแล้วผมก็สิไปทา คือรอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับในการทา นะครับรอบที่สาม การผสมนี่มีสองแบบนะครับมีแบบจางกับแบบเข้ม นี่ครับสองขวดนี่ผมต้องใส่แบบเข้มครับเพราะเพราะ เพราะฝน ครับเข้มเข้มนี่เอาอีหยังผสม หนึ่งแก้วกาแฟตอนนี้ก็ได้ครับ ขวดนี่ครับผม ขวดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับขวดน้ำดื่มสิงห์น้ำดื่มทิพย์น้ำดื่มอีหยังเนี่ยครับ อ่าหกร้อยนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะได้เห็นเป็นยังไง นี่คิดตันนี่ก็ได้ครับนี่ หกร้อยซีซีนี่ครับนี่ นี่ครับผมคิดตันนี่ก็ได้ เอาหนึ่งแก้วกาแฟนี่ครับ หนึ่งแก้วกาแฟเป็นอย่างฝนมันตกเรียครับ ความชื้นมันมี นี่ครับ แก้วกาแฟ นี่ พอซึมซึนมีสูงบัดนี้ โอกาสที่เชื้อรามันจะลงบาดแผลที่เฮาเปิดไว้หั่น ถามว่าบ่ทาได้บ่บ่ทาก็ต้นนั้นก็ทิ่มซะครับบ่ต้องไปเฮ็ดไว้หยังมันดอก ตัดไปเฮ็ดเฮ็ดฟืนเดี๋ยวผมสิได้เทแล้วอันนี้ผมผสมไว้แล้วเด้อครับผม ผมผสมไว้หมดแล้ว ครับผมผมเตรียมการไว้อย่างครบทุกอย่าง ว่ายังไงคือมาหอดเถียงหน้า เออย่างไปเบิ่งคือท่าได้เลย นะครับ เออ เดี๋ยวขอพาคลิปแป๊บนึงระหว่างเทอย่าจะได้ไปท่ากัน ป้าครับไปผ้ากันเทแหละ ครับผม อันนี้นิดเดียวเดี๋ยวครับบ่ได้เอาหลาย มื้อนี้เอาแป้งไปครับฟ้าวเพราะว่าหน้ายางแห้งนะจะได้มากรีดยาง ครับผม เออเว้าเรื่องท่าหน้ายางไว้ก่อนนะครับ ผมคำนวณฟ้าคำนวณฝนได้นี่ คือผมคำนวณว่ามันติตกวันที่สิบเก้าผมท่าหน้ายางดักไว้ได้เลยครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย เห็นปะ ครับผมผมท่าหน้ายางดักไว้แล้ว ท่าไว้ทุกต้น การท่าหน้ายางมีสองแบบนะครับ คำว่าสองแบบเลย แบบแรกคือท่าดักไว้ครับฮู้ว่าฝนสิมาฮู้พายุสิเข้า ให้ท่าดักหน้าไว้เลยครับ มือหนึ่งสองมือถามว่ามันบ่ตกบ่ตกบ่เป็นหยังครับบ่ได้ซีเรียส บ่ได้ปัญหาบ่ใช่ปัญหาครับเรื่องนั้นแต่คันตกมา บัดนี้เอามือบ่เอาบ่ทันบัดนี้ ความหมายถึงว่าเฮาบ่ได้คำนวณ หรือคนคำนวณบ่เป็น ฝนตกเช้าใหม่ๆจังซี่นะครับระหว่างยางซ้อมใหม่ๆจังซี่หน้ายางแห้งจังซี่นี่อย่าฟ้าไปกรีดเด้อครับ หันกรีดมันสิเกิดหยังขึ้น มันติดตัวเชื้อราลงหน้ายางเจ้า ครับผม บัดนี้ยางเจ้าสิบ่ออก ครับผมนี่สิผมทากันไปเห็นบ่ครับสีมันเต็ม ตรงๆครับผม <coughs> ยางเจ้าสิบ่ออกคันถ้าเจ้า บ่มีวินัยในการทาเนาะ นะครับผม นี่ผมทาไว้เห็นป่ะ ผมทาเตรียมการไว้พร้อม ฝนแล้วแล้วมาทา ซ้ำอีกเทื่อได้บ่แข็งดีครับ มีเวลาบ่ล่ะ อ่ะวิธีที่สองนะครับการทาสำหรับในอย่างสำหรับคนที่ อันนั้นเนาะระวังท่าไปกับสีบายไปนำ เดี๋ยวลอกก่อนลอกก่อน ลอกในอย่างเด้อ อธิบายนั่นก่อนเนาะอันนี้อันนี้เบิ่งเอาเด้อบ่ได้อธิบายเพิ่มเด้อเห็นบ่ เสลามันเข้าไปเห็นบ่ บ่ได้อธิบายเพิ่มเลยตัวนี้เบิ่งเอาเพราะว่าอธิบายเพิ่มหลายคลิปได้ EP หนึ่ง EP สอง EP เจ็ด EP แปดละ อันนี้ก็ นี่ ครับผม คือฝนตกใหม่ๆนี่ให้มาทา จังซี่ ครับผม สำหรับคนที่บ่ทันนะ บ่ทันอย่างที่บอกนั่นแหละก็คือ เดี๋ยวเราจังนาทีเลยสี่นาทีใช้เวลาถ่ายเห็นบ่ครับมันมาอีกแล้ว มันยังบ่ตายนะ การที่ อันเชื้อราเนาะ เชื้อรามันอยู่ได้นี่หนึ่งความชื้น สองมีอาหารของมันอาหารของมันมีอย่างนั้นก็ฮอร์โมนนี่แหละครับ ฮอร์โมนพืชฮอร์โมนนี่อย่างปุ๋ยพวกเนี้ย ที่มันหมักหมมดีๆนะครับ เชื้อราที่เกิดได้จังได เจ้าคิดถึงภาพเห็ดครับผมเห็ดเกิด ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นว่าฮ้อนเอาสิเป็นเห็ดจะเกิดเนาะคือฝนตกใหม่ๆแล้ว มันสิฮ้อนเอานะหรือว่าต้องฮ้อนเอาก่อนฝนที่ตกนะ ความชื้นหรือคำน้องสองอย่างเนี่ยฝนส่วนมากที่เป็นฝนตกใหม่แล้ว ฮ้อนชื้นแล้วอัน นั่นดอก ครับผม คันถ้า คันเฮาท่าดักไว้เนาะเว้าถึงท่าหน้ายางเด้อบ่แม่นท่ารักษาได้นี่ ท่าหน้ายางปกตินะ ส่วนมากผมจะเอาแปรงสีฟันทา เห็นปะ อันนี้แปรงมาแปรงก็เฮี้ยนเหียนดอกใส่มาสามปีสี่ปีแล้วถามว่าเป็นอย่างคือ บ่เปลี่ยนจานตี้ จักจานตี้ก็แปลกใจคือกันแต่มีข้อดีอยู่หนึ่งในแปรงสั้นนี่เป็นหยังมันทาง่าย มันบ่ดีดเข้าตาว่าสิว่า <laughs> แปรงสั้นทาง่ายมันบ่ดีดเข้าตา คันแปรงยาวนี่ตับโลดแม่นแม่นห่ามันนี่ อันนี้ทาคือเก่าครับผม วงรอบนอกอันนี้อันนี้เทื่อที่สองแล้วนี่ครับตัวนี้เทื่อที่สอง เทื่อที่สองในในอีกสองเทื่อ ตัวนี้เทื่อ อันนี้เหลือเทื่อหนึ่งรอบนอกครับครับ โอ้ย ท่ารอบนอกครับผม โอ้ยมดแดงกัดผู้ใดมาแยงผู้ใดมดแดงอยู่นาให้อยู่สวนเนาะมันสิบ่ให้กันซะบ่เนาะ โอ้ โอ้ผู้ใดมาแย่ไข่มดแดงอยู่นาข่อยเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย มดแดงขึ้นฮอดคอ โอ้เต็มหลังแล้วบัดนี้ อืมตูนเด้ เอาครับเว้าเรื่องยาก่อนครับมดแดงกัดก็กัดไปครับท้าไป โอ้ยเนาะอย่าเจอโตเด้ออันคนแง่ไงบนแดงนี่ อันแนวศูนย์คักกูมูนี่คือกัดหำ เอาครับผมท่ากันนี่แหละครับแบบนี้น้ำซอกน้ำมุมนี่ก็ท่าครับเอาให้มันเข้ากันได้ นี่เทื่อที่สองนี่เทื่อที่สามนะครับ จุ่มอีกบ่ได้มาหลายได้มาแค่นี้เองเด้ครับ มันบ่ได้เปลืองเด้ สำคัญคือเฮาเนี่ยนี่เห็นบ่ขึ้นมาอีกแล้วเห็นบ่ อ่าเว้าต่อครับอ่าฮอร์โมนคำว่าฮอร์โมนนี่คือปุ๋ยคืออันอุณหภูมิ ร้อนชื้น คล้ายๆเจ้าเข้าไปเบิ่งในโรงเพาะเห็ดบ่เขาบ่ เห็นเห็ดเฟืองเห็นนางฟ้านี่มันบ่หนาวเด้อลงนั่นน่ะเจ้าวิเคราะห์เข้าไปรถเข้าไปปุ๊บฮอดอุ่นจุลู อยู่ นั่นน่ะคืออุณหภูมิที่เหมาะสำหรับเห็ดความชื้นมีบัดนี้ โรงเพาะเห็ดเฟืองสิบางเทื่อได้ต้มน้ำร้อนให้พุ่นเด้ อืม คันนี้ฝนตกแล้วฮ้อนอ้าวหรือฮ้อนอ้าวก่อนฝนตกนี่มาโลดเสือล่า จากที่ พอผม สังเกตเบิ่งนี่ ต้องไปศึกษาในเชื้อราในตำราเบิ่งครับที่จริงแล้ว คันนี้เวลาก็ไปเบิ่งโรงเพาะเห็ดโอ้ยสั่งบดแดงกัดหลังได้บัดนี้ โอ้ย แค่นี้แหละครับ โอ้ยสั่งละ เรื่องครับพาแล้วแล้วอันนี้เทื่อที่สามนะครับเหลืออีกเทื่อหนึ่งเทื่อสุดท้าย มีถามว่า ที่ได้ท้าอีกดูบ่นี่จารย์ตี้ <coughs> เทื่อที่สี่ครับ เป็นเทื่อสุดท้ายนั่นคือประสบการณ์ของผมนะครับ แต่คันนี้อย่างมากวน เส้นฝนมากวนบอกสิอีกเทื่อนะ <coughs> อีกเทื่อ ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อเด้ ว่าเอาอยู่บ่ เอาอยู่ก็อยู่บ่อยู่ก็คือต้องทำใจเด้ อันนี้ต้องทำใจก่อน อันดับแรก ครับผมโอเคครับผม ผมขอหยุดคลิปไว้นี่มันแปดนาทีแล้วมันอัปโหลดเนี่ยขอบคุณครับ